อ้าว ท่านอดีตมท.1 ออกไปได้ไม่นานลืมซะแล้ว <laughs> ลืมซะแล้วว่าเหตุผลที่ นักท่องเที่ยวจีนเขาไม่มาเมืองไทยเขาเรื่องความปลอดภัยหรือเปล่า นะคะทั้งเรื่องของมหาดไทยยังไง นะคะเรื่องของความปลอดภัยนะคะที่เขาไม่เข้ามาเนี่ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วตัวเลขของนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงเนี่ย ช่วง low season เนี่ยประมาณ 30% นะคะที่ผ่านมา20กว่าตอนนี้30แล้วก็เรามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเติมก็คือของยุโรปนะคะที่เข้ามาเติมเพิ่มมากขึ้นนะคะจีนลดลงจริงมียุโรปเพิ่มมากขึ้นเขามีมาตรการในเรื่องของการเที่ยวในประเทศเขาด้วยนะคะอันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะคะเราก็ นะคะ จริงมันมีปัญหาหลายเรื่องค่ะอย่างเช่นเรื่อง call center เองเรื่องตัดน้ำตัดไฟจริงๆพอจะตัดก็ตัดยากนะคะต้องสั่งแล้ว สั่งอีกนะคะอันนี้ไม่ทราบว่าได้จดหรือเปล่านะคะ
ความปลอดภัย
เขาพนักท่องเที่ยวครับ
กระทรวงมหาดไทยไม่ได้ดูตำรวจนะครับตำรวจท่องเที่ยวไม่ได้ขึ้นกับ กระทรวงมหาดไทยนะถ้าอยากได้เก้าอี้รัฐมนตรี เราก็คงไม่ถอนตัว
อืม
นะครับเราอยากทำงานในฐานะที่เป็น รัฐบาลอยากทำงานในฐานะ ผู้บริหารราชการแผ่นดินแต่ว่าถ้า ข้อตกลงที่เราได้ มีกันไว้ นะครับ ไม่ได้รับการ honor นะครับผิดข้อตกลงเราก็ออกมาเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าอยากต้องไม่พูดแล้วนะครับ
ถ้ามีการตั้งข้อ
ถ้าอยากก็ ป่านนี้ก็เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขไปแล้ว